เอ้ยเออเออ
โอ้ยโอ้โหหมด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 
โคบโดนไปร้อยสี่
หมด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 สแปมสแปมไปสแปมนี่น้องเล่นมันได้พื้นที่แล้ว
Spike planted. One enemy remaining.
เออเกตาวิ่งไล่ก่อนเกตาหาคน
เฮ้ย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 
อุ้ยเฮียเร็ว
ช่วยกัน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 
Player standing.
เอาเอาน้องเอา
ๆโอ้โห
โอ้ยไอ้เหี้ยมึงนี่เก็บปืนจบแล้วเนี่ย
โอ้
Oh yeah! Monster on the loose!
Oh shit. Here we go again.
This
โดนโดนเอ้า
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
Clutch.
ทำไมมันไม่ตายวะกูกูยิงไปเยอะนะ
มึงเอาเวลานั้นอะไปเก็บปืนกูจบแล้วไอ้
แล้ว